Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก๊อฟจะทำ Pick a Deck ให้เพื่อนๆกันนะ ในหัวข้อ รักครั้งต่อไปของคุณนะคะ เขาคนนั้นเป็นคนเก่าหรือว่าเป็นคนใหม่ เราลองมาดูกัน มีสามกองให้เลือก หนึ่ง สอง สาม เลือกตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาก็เปิดรับจองคิวดูดวงคิวปกติของเดือนมีนาคมแล้วนะคะ ตอนนี้ยังเป็นช่วงต้นเดือนอยู่นะ ถ้าใครสนใจจองเดือนมีนาคมรีบจองเข้าไปที่แอดมินนะคะ Lida underscore tarot L I D A นะคะ underscore แล้วก็ T A R O T นะคะ แล้วก็อีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือคิวด่วน หนึ่งถึงสอง วันนะ สามคำถามกับ ห้าคำถาม แถมการข้อความ ยี่สิบ ประโยคนะคะ ก็จองเฉพาะวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะ คิวด่วนนะคะ แต่ส่วนคิวปกติก็จองได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะเต็ม แต่ใครที่จองเร็วคุณก็จะได้ช่วงต้นเดือนนะคะ เดี๋ยวพอเวลารอนานคุณก็ต้องกลายเป็นรอไม่ได้ต้องจองราคาที่มันสูงกว่าเดิมก็คือคิวด่วนอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นรีบจองคิวปกติกันเข้าไปละกันนะ ส่วนใครที่อยากรู้ข้อความด้วยอยากอยากได้เร็วด้วยก็จองคิวด่วน หนึ่งถึงสอง วันเข้าไปเป็นโปรเฉพาะ ยี่สิบสอง กุมภาเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราไปดูกันต่อเลยดีกว่านะ สวัสดีค่ะ มาดูกองแรกกันนะคะ ว่ารักครั้งต่อไปของคุณ เขาคนนั้นเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่ จะเป็น topic สั้นๆนะคะ แล้วก็มาดูว่าความรักความสัมพันธ์มันจะโอเคไหม จะ work ไหม อะไรประมาณนี้เนาะ หกไม้เท้าเนี่ย คุณจะได้แต่งงานด้วยนะเนี่ย กับคนคนนี้ สี่เหรียญ Hangman นะคะ สองเหรียญ เอ๊ะ หรือเป็นคนที่เคยเป็นครอบครัวกับคุณเนี่ย จริงๆด้วย ห้าไม้เท้า น่าจะเป็นคนที่เคยมีปัญหากับคุณนะคะ ไพ่ไนท์ถือดาบ ไพ่หกเหรียญ เก้าดาบนะคะ The Moon จริงด้วยแหละ สิบถ้วย ใต้สำรับเป็นไพ่ เอ่อ แปดเหรียญ คือจะเป็นได้สองพลังงานนะ เดี๋ยวก็บอกพลังงานแรกก่อน พลังงานแรกคนคนนี้เคยเป็นครอบครัวกับคุณ หรือเคยมีคอมมิตเมนต์กับคุณ หรือเคยเป็นแฟนกันกับคุณนะคะ แต่ความสัมพันธ์คุณมีการยุติกันไปแล้ว หรือเลิกกันไป หย่ากันไปนะคะ มีไพ่การหย่าร้างเกิดขึ้น หรือไพ่การยุติความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น คนที่เคยทำให้คุณทุกข์ใจ คนที่เคยมีปัญหากับคุณ คนที่เคยทำให้คุณเครียดนะคะ ประเด็นแรกนะ คนแรกนะคะ ที่ ที่มี ที่มีพลังงานขึ้นมานะ ต้องบอกก่อนว่าพลังงานแต่ละคนอาจจะเจอไม่เหมือนกันนะคะ แต่ก็จะอ่านให้ฟังว่ามีพลังงานไหนบ้าง พลังงานคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้โสด เป็นคนที่เคยผ่านการมีชีวิตคู่ การมีชีวิตครอบครัวมาแล้ว ถ้าคุณกับเขายังไม่ ถ้าคุณบอกว่าคุณโสดสนิท คุณยังไม่เคยมีแฟน คุณก็จะเจอคนที่เขามีคู่มาแล้ว หรือเจอคนที่เขาอาจจะมีลูกติดมาแล้วนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ แต่สิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือ ระวังว่าเขาอาจจะยังไม่ได้หย่าขาดหรือยังไม่ได้เลิกกับคนเก่าๆของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระวังในเรื่องของการติด คอมมิตเมนต์ สำหรับคนที่เป็นโสดสนิทไม่เคยผ่านการมีแฟนหรือมีความรักหรือมีครอบครัวมานะ มันจะมีพลังงานทั้งคนเก่าและบางคนจะได้เจอกับคนใหม่แต่เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือมีตำหนิมานะคะ หรือเป็นคนที่มีลูกติด คนคนนี้เข้ามาเหมือนกับจะเข้ามาให้ความรักให้ความผูกพันให้ความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ มาเป็นคนที่คอยดูแล support ช่วยเหลือแต่ต้องระวังมันจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวรอบข้างญาติญาติพี่น้องนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งปัญหาในเรื่องของตัวคุณและตัวเขาเองนั่นแหละนะคะ ที่ช่วงแรกอาจจะรู้สึกมีความเครียดมีความกังวลนะคะ มันเป็นความรักที่อาจจะผสมความทุกข์ แต่เกณฑ์ที่คุณจะได้มาแต่งงานกันนะมีสูงมากเลยนะ ถ้าในกรณีคุณเจอคนคนนี้นะคะ บางคนเป็นคนเก่าที่เคยแต่งงานกันมาแล้วโอเคแหละ คุณก็อาจจะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันใหม่ มามีความสุขกันอีกครั้ง แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยแต่งงานมาหรือยังไม่เคยมีแฟนมีคอมมิตเมนต์มา ให้คุณระวังนะคะ คุณจะเจอคนคนนี้เขาก็จริงจังกับคุณนั่นแหละ แต่ว่าเป็นพลังงานของปัญหาเกิดขึ้น หมายความว่ากว่าที่ความรักของคุณมันจะอยู่ในจุดที่สมหวังดังใจปรารถนา อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็อาจจะต้องผ่านศึกมรสุมต้องสู้ต้องฝ่าฟันช่วยกันไปอ่ะ ร่วมแรงร่วมใจกันไป มันถึงจะไปถึงจุดที่เป็นฝั่งฝันมีลูกมีเต้ามีครอบครัว แต่โอกาสที่คุณจะได้กลับมามีความสุขดังเดิม หรือโอกาสที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณจะได้อยู่ร่วมหอลงโลงอยู่บ้านเดียวกันแต่งงานมีลูกด้วยกันมีสูงมากๆ แต่เส้นทางความรักคุณมันจะเจอมรสุมเจออุปสรรคชีวิตนิดนึงนะคะ เจอความขัดแย้งเจอปัญหานิดนึงนะ เพราะฉะนั้นพลังงานเนี่ยเป็นเป็นได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่ เพราะมันมีไพ่ของการเป็นครอบครัวมาแล้วนะคะ ใครที่อาจจะได้คนเก่ากลับมา คุณก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณน่ะ คุณจะให้โอกาสหรือเปล่า แต่รักครั้งต่อไปของคุณน่ะ มันมีพลังงานคนที่เคยสร้างความทุกข์ให้คุณอย่างหนักนะคะ ในส่วนของคนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ ก็ให้เช็คก่อนละกันนะว่าเขาเอ่อเขาเรียกว่าเคลียร์ตัวเองเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ตัดความสัมพันธ์อะไรในอดีตเรียบร้อยแล้วหรือยังนะ ถ้าตัดแล้วอะไรแล้วโอเค คุณเดินหน้าต่อกับเขาได้ถึงมันจะเจออุปสรรค แต่อนาคตมีโอกาสที่จะมีความสุขอย่างแน่นอน มีโอกาสที่จะได้แบบแต่งงานแต่งการกันนะคะ อยู่ร่วมหอบ้านเดียวกัน มีลูกด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ถามว่าดีไหม มันก็เป็นพลังงานไพ่ที่ดีนะ แต่เพียงแค่มันอาจจะมีความทุกข์บ้างอะไรบ้าง เจอปัญหาบ้างเท่านั้นเองในระหว่างเส้นทางความรักนะคะ ส่วนใครที่รอคนเก่า ก็ยินดีด้วย คุณจะได้คนที่คุณเลิกลาหย่าร้างไปแล้วว่ากลับมาเป็นรักครั้งต่อไป แต่ปัญหามันก็ยังคงมีกันอยู่บ้างนะ เพราะว่าพลังงานไพ่ของการทะเลาะบาดหมางมันก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นต้องต่างคนต่างใจเย็นทั้งคู่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มาดูกองที่สองกันนะคะ ว่ารักครั้งต่อไปของคุณเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะ ใบแรก Chariot นะคะ ไพ่คิงถือเหรียญ ว้าว เป็นคนมีเงินด้วย ควีนถือเหรียญนะคะ เก้าเหรียญ เจ็ดถ้วย ดูท่าทางน่าจะเป็นคนใหม่นะเนี่ย ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้า คุณจะเจอกับคนมีเงินด้วยแหละ จะเจอกับคนโสดด้วยนะคะ แล้วก็สามเหรียญ ไพ่ Judgment ไพ่ The Sun โอ้โห ไพ่สวยมากเลยอะ ไพ่เด็กถือดาบ ก็จะบอกว่ากองที่สองคะ คุณกำลังจะมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกสรรได้ตามใจชอบคุณเลย เจ็ดถ้วยมาไพ่บุคคลขึ้นมาเต็มเลยนะคะ มีทั้งวัยกระเตาะ วัยเด็ก วัยหนุ่ม วัยสาว วัยผู้ใหญ่ มีทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะคะ มีทั้งคนทางไกล มีทั้งคนในเครื่องแบบ มีทั้งเด็กวัยรุ่น เจ็ดถ้วยเห็นไหม คุณจะได้มีคนรักเข้ามาในชีวิตคุณครั้งต่อไปอ่ะ เป็นรักครั้งใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่มีพลังงานเก่าๆเลย มีแต่พลังงานคนใหม่ๆเข้ามา แล้วก็เป็นพลังงานคนโสดด้วย คุณโสดเขาโสด แต่ แต่นะ แต่ แต่ บางคนมีไพ่เดอะซันมา อาจจะเป็นตัวคุณหรือเขาก็ได้ที่บางคนนะ บางคน อาจจะมีลูกน้อยกลอยใจติด ติดสอยห้อยตามมา อาจจะเป็นคนที่มีลูกติดก็เป็นได้ เป็นพลังงานส่วนน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคน คนคนนี้เป็นโสด แล้วก็เป็นคนที่อาจจะยังไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก็มีบางคนนะ มีส่วนน้อยๆ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นคนที่เลิกลาหย่าร้างแต่มีลูกติดอยู่ เป็นฝั่งคุณก็ได้ที่มีลูกติดนะคะ คุณจะได้เจอกับคนคนนี้เป็นคนในเครื่องแบบด้วยบางคนนะ หรือเป็นคนทางไกลอ่ะ คุณจะได้เจอเขาแล้วเป็นคนที่มีเงิน มีฐานะ ถ้าคุณกับเขาคบกันนะ เขาจะสามารถดูแลเลี้ยงดูคุณได้อย่างดี คุณมีพลังงานเป็นคู่กันด้วย คิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญนะคะ มีพลังงานคนเกิดธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลม ชัดมากๆ หรือลัคนาราศีกรกฎก็ได้ ดินก็กันพฤษภมังกร ไฟก็เมษสิงห์ธนู มิถุนตุลกุมลมนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งลัคนาราศีเมษก็ได้เช่นกันนะคะ คุณจะได้เจอกับเขารักครั้งต่อไปของคุณ เขาจะเข้ามาเป็นตัวเลือกและจะเข้ามาพร้อมกัน หรือในเวลาไล่เลี่ยกันอะมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน สองถึงสาม คนขึ้นไป นะคะ เป็นพลังงานของคนที่พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะเยียวยา นะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่เข้ามาแล้วจะให้ความรักความจริงจัง ความจริงใจชัดเจนกระจ่างกับคุณแน่นอน บางคนเข้ามาถึงขั้นอยากที่จะลงหลักปักฐานกับคุณ อยากมีลูกกับคุณเลยนะ นะคะ คนคนนี้มีพลังงาน คือมันมีหลายพลังงานเข้ามาเนี่ย สองถึงสาม คน บางคนอาจจะมีเข้ามา สี่ คนด้วย เป็นไปได้นะคะ เพราะมีไพ่ตัวเลือก จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความชาย มีเสน่ห์ มีออร่า มีแต่คนอยากเข้าหา เห็นไหมคะ เก้าเหรียญ นะคะ แล้วจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนจักรวาลเปิดทางให้คุณ ให้คุณได้มีโอกาสในการเลือกอะ เพราะฉะนั้นคุณเลือกให้ดีนะ คุณไม่ได้มีเข้ามาแค่คนเดียวแน่นอน แต่ขอให้คุณเลือกให้ดี จะมีคนหนึ่งที่มีพลังงานเป็นคู่คุณ คือคิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญเนี่ย ที่เป็นผู้ใหญ่ สามสิบ บวกถึง สี่สิบ บวก นะคะ แล้วก็จะมีเด็กวัยกระเตาะ ยี่สิบ กว่า นะคะ แล้วก็รวมถึง ยี่สิบ กว่า สามสิบ กว่าก็มี บางคนอาจจะอยู่ในวัยเรียนก็มีนะคะ เป็นนักศึกษาหรือกำลังจะจบหรือเพิ่งจบมาก็มี นะคะ หรือบางคน ก็อยากจะบอกว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่เหมือนกับ คนที่เป็นคู่คุณอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณก็ได้อย่างเงี้ย นะคะ เจอแน่นอน เพราะฉะนั้นกองที่สองเป็นรักครั้งใหม่ที่คุณจะได้เจอเขา แล้วเป็นรักที่ดีอยู่กันแล้วจะมีความสุขเกื้อหนุนช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันในเรื่องการทอง การเงินการทองเป็นสายเปย์ประมาณนี้นะคะ โชคดีมีความสุขนะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูกองที่สามกันนะคะ ว่ารักครั้งต่อไปของคุณเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่ มาดูพร้อมกันนะ รักครั้งต่อไปของคุณเป็นคนเก่าหรือคนใหม่คะ ไพ่ไนท์ถือเหรียญ Judgment นะคะ ไนท์ถือดาบ หกดาบนะ สิบไม้เท้า Hierophant ค่ะ Devil ไพ่แปดไม้เท้า ไพ่หนึ่งไม้เท้า เด็กถือดาบนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ เก้าไม้เท้า คนคนนี้ก๊อฟคิดว่า เป็นคนที่ จะบอกว่าเก่าไหมก็ไม่ได้เก่านะ แต่เป็นคนที่คุณอาจจะรู้จักกับเขาดี หรือเขาอาจจะรู้จักคุณ คุณกับเขาเคยเจอกันแล้ว เคยเห็นหน้ากันแล้ว หรือเป็นคนที่ทำงาน หรือแม้แต่กระทั่งเป็นคนที่อยู่ทางไกล คอยสอดคอยส่องเรื่องคุณตลอด นะคะ บางคนคนคนนี้คุณกับเขาเคยรู้จักกันแล้ว หรือเคยมี มีเขาเรียกว่านะ อาจจะเคยมีการคุยกัน อาจจะเคยมีการสื่อสารกัน หรืออาจจะเคยทำงานร่วมกัน Devil เนี่ย เคยทำอะไรร่วมกันมาก่อน แล้วอยู่ดีๆก็อาจจะห่างกันไปนะ ต่างคนต่างห่างกันไป ต่างคนต่างเงียบกันไป แต่พลังงานเขาเหมือนเขาแอบสอด แอบส่อง แอบมองคุณอยู่ตลอด คนคนนี้เป็นคนที่คุณกับเขาอะเคยสื่อสาร เคยพูด เคยจา แต่มันยังไม่ได้กลายเป็นความรักอะ คุณอาจจะเคยคุยกับเขาศึกษาดูใจกันช่วงแรก แล้วก็หายกันไปเงียบกันไปก็ได้นะ นะคะ เป็นคนที่คุณเคยรู้จัก หรือเป็นหัวหน้างานในที่ทำงานคุณ หรือเขาคนนี้จะมีพลังงาน แตกต่างกับคุณในเรื่องของอายุอะ คุณวุฒิวัยวุฒิ หรือเป็นหัวหน้างาน เป็นคนที่สูงวัยก็ได้นะ อายุมีตั้งแต่ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ กว่ายังมีเลยนะคะ หรือ ยี่สิบ กว่ากับ สามสิบ กว่าก็มี นะคะ คือพลังงานมันมีมาก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าพลังงานรวมอาจจะมีแตกต่างกันไปเนอะ บางคนคุณจะได้เจอกับคนที่เคยทำงานร่วมกับคุณ นะคะ องค์กรเดียวกัน ร่วมงานกัน ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันมาในเรื่องของการทำงาน นะคะ แต่บางคน คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ในแวดวงสังคมที่คุณเคยเจอกันแล้ว แล้วอยู่ดีๆคุณอาจจะหายกันไป ห่างกันไป เงียบกันไป คนคนนี้เขาส่องมองคุณตลอดอะ เหมือนคนคนนี้เห็นคุณอยู่ตลอดเวลา แต่คุณอาจจะไม่รู้ เก้าไม้เท้าเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นไพ่ของการที่ ถ้าเป็นไพ่สำหรับอื่นมันก็จะเป็นเหมือนการบล็อกกัน หรือคนที่คุณเคยบล็อกกันไปก็ได้นะ นะคะ แต่สำหรับเนี้ยเหมือนคนคนนี้ตอนเนี้ยเวลาเนี้ยเหมือนเขาปลดบล็อกทุกอย่างแล้ว แต่เขายังเฝ้ามองคุณอยู่อะ บางคนไว้หนวดไว้เครา บางคนดูเป็นคนที่ภูมิฐานผู้หลักผู้ใหญ่มากๆเลยอะ เป็นระดับอาวุโสก็มีนะ นะคะ พลังงานไม่รู้คุณอาจจะโตกับเขาหรือเขาโตกับคุณ คุณแก่กว่าเขาแก่กว่าก็ได้ แต่จะมีเด็กกับผู้ใหญ่ในที่เนี้ย นะคะ พลังงานเหมือนกับว่า คนคนนี้กำลังส่องมองคุณอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ มันเป็น มันเป็นพลังงานที่จะบอกว่าเก่าเลย มันก็ยังไม่ได้เป็นความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอดีตที่ผ่านมา แต่เป็นคนที่คุณรู้จักแล้ว ที่เขาจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ จะมาเริ่มต้นกับคุณ จะมาสานสัมพันธ์กับคุณ นะคะ จะมามีการปรึกษาพูดคุยคุณกับเขา อาจจะคุยกันมาในลักษณะของการเป็นที่ปรึกษากันก่อนก็ได้ นะคะ คุยกันมาปรึกษากันมา ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาหรือให้คำชี้แนะกันมา แต่เป็นคนคนนี้แหละค่ะ ที่เขาจะมาเป็นคนรักของคุณ จะเข้ามาในชีวิตคุณเป็นรักครั้งต่อไป หรือบางคน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นลูกน้องคุณก็ได้นะ หรือเป็นคนที่คุณเคยให้คำปรึกษาคำแนะนำการช่วยเหลือเขา แล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดี กลายเป็นว่าคุยกันไปคุยกันมา คุณกับเขา แบบ เป็นความรู้สึกที่รักกันหรือรู้สึกดีต่อกัน แล้วลองคบกันพัฒนาความสัมพันธ์กันอะไรประมาณเนี้ย นะคะ แต่แน่นอนว่าคุณเคยเห็นหน้าค่าตาเขามาแล้วแน่นอน เคยทำกิจกรรมร่วมกันแล้ว กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การสื่อสาร การพูดคุย การอะไรก็ตามแต่ละที่ทำร่วมกัน หรือการเดินทางร่วมกันแล้ว คุณกับเขาอาจจะเคย เขาเรียกว่า เคยจีบกันน่ะ แต่มันยังจีบกันลักษณะจีบกันยังไม่ติดเท่าที่ควรนึกออกไหม เพราะมันยังไม่ได้มีไพ่ของความรักเกิดขึ้นนะคะ เป็นคนคนนั้นแหละ ก็ถือว่าเจอไหมเจอนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้เจอคนคนนี้เข้ามาแน่นอน มีพลังงานธาตุไฟกับธาตุลม แล้วก็ธาตุดินค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีพฤษภได้นะคะ ที่คุณจะได้เจอนะ ก็ประมาณนี้นะคะ โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ